เนี่ยครับ เฮาเบิ่ง <coughs> แม่น้ำโขงนะครับ จากไอ้นี่ล่ะ ฝั่งที่ยืนอยู่นี่คือฝั่งลาว ฝั่งไทยนะครับ ตรงนี้นะครับ ฝั่งประเทศไทยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เป็นหาดทราย เป็นอีหยังนะครับ ตรงนี้เป็นฝั่งประเทศไทยนะครับ ฝั่งทางนั้นคือเป็นฝั่ง สปป.ลาวนะครับ คือสวยงามนะครับ ฝั่งไอ้ สปป.ลาว บ่ฮู้ว่ามันเป็นแขวงใดนะครับ ตรงนี้มันเป็นแขวงใดก็บ่ฮู้นะครับ เพราะว่าเฮาก็เบิ่งบ่ทันรู้จักนะครับ
ปลาหลายบ่นี่ ไหลไปมุดเบิ่งไปหยังบ่
ครับ เบิ่งว่านะครับ แม่น้ำโขงนะครับ ก็ยังบ่ทันได้ขึ้นเต็มฝั่งนะครับ ก็ธรรมดานะครับ ก็อยู่ระดับนี้นะครับ ฝั่ง สปป.ลาวนะครับ ตรงนี้สงสัยว่าสิเป็นใน เป็นสะหวันนะเขต คือเป็นไอ้อีหยังนี่แหละครับ ผมก็บ่ทันได้ถามเพิ่นว่าฝั่งทางนั้น ปกติถ้าเป็นสะหวันนะเขต มันสิอยู่กับตรงข้ามกับจังหวัดมุกดาหารนะครับ หรือว่าสิเป็นปากเซนะครับ
ครับ ปากเซบ่ลงไปทางอุบล
อาจสิเป็นไอ้ปากเซก็ได้นะครับ แขวงไอ้ปากเซ จำปาสักก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็นภาคใต้ของ สปป.ลาวนะครับ ตรงนี้นะครับ คันคือเฮาก็บ่ฮู้จักข้อมูลนะครับ เพราะว่าบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นหยังนะครับ นี่ก็น้ำมันก็ลงหน่อยหน่อยหนึ่งนะครับ น้ำบ่ทันน้ำขึ้นนะครับ เพราะว่ามันก็ยังบ่แม่นหน้าน้ำหลากนะครับ ตรงนี้บ่แม่นหน้าน้ำหลาก ก็เฮาก็เบิ่งไปนะครับ เพียงแค่ว่าเฮาจะมาส่องเบิ่งว่าฝั่งของประเทศลาวนี่ ของ สปป.ลาวนี่นะครับ กับหมู่บ้านใกล้ๆ กันนี่ครับ สมเป็นของเป็น <coughs> ปากเซ หรือว่าเป็นอีหยัง เป็นแขวงหยังนะครับ เฮาก็บ่ฮู้กันนะครับ ที่เหลียวเห็นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนั่น <coughs> เป็นภูเขานะครับ ของไอ้ส่วนของประเทศลาวนะครับ ตรงนั้นนะครับ ก็สวยงามนะครับ เป็นฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งตรงข้าม ขึ้นลำน้ำโขงตรงนี้ก็กว้าง กว้างอยู่ครับ ประมาณจักไอ้ 2 กิโลเมตรนะครับ ที่ฝั่ง สปป.ลาวนะครับ เบิ่งนำกันครับ ก็มีคนหาปลาหาหอยนะครับ อยู่ฝั่งนะครับ นี่แหละครับ ทิวทัศน์ก็สวยงามนะครับ เฮ็ดดีกันนะครับ ท่องเที่ยวนะครับ ฝั่งของประเทศไทยนะครับ ที่มีถนนนะครับ ถนนรอบเลยนะครับ ริมชายฝั่งโขงนี่ ปรับทิวทัศน์นะครับ เพิ่นก็กำลังปลูกต้นกกไม้นะครับ ที่เป็นร่มรื่นของฝั่งนะครับ ของฝั่ง ให้มันเป็นฮ่มต่อไปนะครับ คือเป็นบ่ฮู้ว่ากกหยังนะครับ เพิ่นก็ปลูกไว้แล้วนะครับ ตรงที่เป็นฝั่งโขงนะครับ หนูน้อย ตรงฝั่งทางนั้น ไอ้ประเทศลาวเนี่ยเป็นไอ้แขวงหยังครับ สะหวันนะเขตคือปากเซ อะไรนะ ไม่รู้เหรอ ไม่รู้ มาจากไหนครับนี่ตรงนี้
มาจากสกล
ฮะ
มาจากสกลนคร
ครับ
มาจากไหนคะ
ก็ผมมาจากร้อยเอ็ดเนี่ยครับ
น่าจะเป็นแขวงเฉย
แล้วเป็นแขวงอะไรนะ แขวงปากเซหรือว่า ปกติถ้าเป็นในปากเซแล้วก็สะหวันนะเขตมันต้องอยู่ตรงข้ามที่ไกล ไอ้ที่มุกดาหารเนาะ
ใช่ค่ะ แถวมุกใช่ไหม
ตรงนั้นน่ะ
อันนี้นครพนม น่าจะไม่ใช่เมืองหลวง
มาเที่ยวนะ อ่ะ หันหน้ามาหน่อยนี่ อ๋อ บ๊ายบายค่ะ เออ น่ารักจัง ครับ ครับ เอา ฮะ เอาวิ่งให้ดูหน่อย เออ อ่ะ ครับ นี่ก็ดูหนูน้อยที่มาเล่นที่ตรงร่มนะครับ ฮะ ไอ้ลูกฝรั่งเหรอ เอาตรงนั้นเหรอ ครับ สวัสดีครับ ครับ ครับ กะนี่แหละครับ รีวิวให้เบิ่งนะครับเนาะ กะถ้าเห็นแล้วนะครับ กะเข้ามาเบิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้นำแน่นะครับ ครับ กะช่องฮีโร่สายบุญนะครับ มื้อนี้มาเที่ยวแม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งโขง ฝั่งโขงของประเทศไทยนะครับ ฝั่งตรงนั้นก็คือ สปป.ลาวนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาเบิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้นำแน่นะครับ ขอบคุณครับ